เกาะผีเสื้อสมุทรหรือเกาะค้างคาวงอกขึ้น พระองค์ท่านต้องการแล้วก็ให้ฝ่ายหญิงแทน พระเอกทั้งสองได้สวรรคตเสียก่อน หลังจากนั้นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สาม ต้องการที่จะสืบทอดราชของไทยและนำกำลังพล หนึ่งพัน คนมาช่วยงานก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่สามแต่การสร้างองค์พระสมุทรเจดีย์ในสมัยรัชกาลนะครับได้ปีนขึ้นไปบนองค์พระสมุทรเจดีย์ไปเสียสิ้น ทหารที่เฝ้าดูแลองค์พระสมุทรเจดีย์เกรง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนั้นไปพร้อมยังบริเวณด้านหน้าวิหารหลวงเพื่อให้การต้อนรับดร.บัญชาประสงค์ดีรัฐมนตรีช่วยว่าการจะเป็นการแข่งขันเรือยาวและกีฬาทางน้ำแล้วก็เวลาค่ำจะเป็นการเวียนเทียนรอบองค์พระสมุทรเจดีย์ สิบห้า สี่ถึงสิบห้า สี่ถึงสิบห้า ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ฟรีทุกรายการไปได้ที่นี่นะครับก็ต่อไปนั้นเราจะได้นำรุ่งขึ้นวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันสี่ร้อยสาม พระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วภายหลังจากนั้นจากนะครับ ตักบาตรตักบาตรกันครบตักบาตรลอยของเราได้ตักบาตรกันจาก ครับ เทียนโลก ทางเรือ ความหลังของที่บริเวณทางเข้า หลังวัด มาอย่าตัดหน้ากล้อง จากจาก ครับบ้านได้ทรงตั้งเป็นอธิษฐาน จากพระราชการ รอบนะครับ ประมาณรอบนะครับ รอบ พระ
ที่จะไปที่ศาลา
ไป
ไปห่มพระสมุทรเจดีย์
ไปห่มองค์พระสมุทรเจดีย์
อยู่เป็นระยะเวลา
อยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งปี
หนึ่งปีนะครับ
นะครับ
วันแรมสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
วันแรมสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
ม้วนเข้าม้วนออก
สวยงามนะครับ ได้ครับ สมัยก่อนที่
สมุทรปราการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนี้ จากคำกล่าวรายงานของ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับสำหรับการแสดงที่เป็น นักแสดงชุดนี้นั้นรับของที่ระลึกจากคุณอันวันประสงค์ดีภริยารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในนามของกาชาดอำเภอพระประแดงครับเชิญครับนักแสดงเชิญเลยครับ
ดี สวัสดีกันจ้า ครับ แล้วก็